นี้นะทุกคนเสร็จแล้วนะ ซึ่งตอนแรกก่อนที่จะทำอันเนี้ยเสร็จนะทุกคนก็คือ เอาไปใส่ในเตานิดนึงนะทุกคน แล้วก็ไปแช่ตู้เย็น1 ชั่วโมงนะ แล้วก็ไปอยู่ในเตาอันนั้นนะทุกคน อบในนั้น แล้วก็ได้มาประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งมันหั่นไม่ได้นะ ซึ่งถ้าใครทำแบบหั่นได้ก็ช่วยบอกมาด้วยนะทุกคนนะ ประมาณนี้
อันนี้เป็นคัสตาร์ดแทน
ตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว แต่คลิปนี้ยังไม่กินให้ดูนะ เพราะมันร้อน จริงๆทำมาสองอันนะทุกคน แต่มันได้แค่อันเนี้ยที่มันโอเคสุดแล้วทุกคน เนี่ยไหม้ด้วยนะทุกคน ตอนนั้นคืออบอีกอันหนึ่งอยู่ ใช่ไหม แล้วประมาณนี้นะทุกคน ขอชิมแป๊บหนึ่งนะ
ร้อนไหมร้อน
ร้อน
ร้อน
ร้อนมากเลยอ่ะ
ต้องรอก่อนต้องรอ
ลวกเลย ประมาณนี้นะทุกคน บ๊ายบาย